หลวงปู่แสง ญาณวโร เล่าถึงอดีตชาติ เฮาเคยเป็นกษัตริย์ชื่อแสนคำ แต่ก่อนเฮาเคยเกิดเป็นกษัตริย์อยู่นี้หลายๆภพหลายชาติ เที่ยวเกิดเที่ยวดับ เฮาเป็นกษัตริย์ที่เปี่ยมไปด้วยเมตตา ใช้เมตตานำ อาตมาบ่เคยฆ่าคน บ่เคยฆ่าสัตว์เลย จังว่าอาตมาอายุยืนเด้อ เขตปกครองแต่เป็นกษัตริย์มหาราชอยู่เขตนี้กว้างไกลแห่งเด้อ จรดร้อยเอ็ดสารคาม ทางเหนือกสุดอุบลราชธานีศรีสะเกษ มเหสีเฮากะหลาย เมียเก่าสนมหลายๆ แต่สมัยนั้นแต่เฮาบ่ค่อยมีลูกดอก มีแต่เมียหลาย มีแต่เมตตาคนอื่นเขาครั้งแรก ห้า ปีที่แล้วที่อาตมามาจากอุบลราชธานีมาสร้างวัดป่าดงสว่างธรรมแห่งนี้ มาถึงมีแต่ป่า มันเป็นป่าช้าเก่า เทพเทวบุตร เทวดา วิญญาณ บริวารเก่าสมัยเฮาเป็นกษัตริย์ มากันหลายๆ มากันพรึบเลย มืดฟ้ามืดดินเลย ว่าแม่นมันสิเบียดกันคักๆเข้ามาฟังธรรม เขาดีใจเห็นอาตมามาโปรดเมตตาเฮาบ่ได้หลับได้นอนเลย พวกเทพเทวดา เทพบุตรบ่พากันกลับยิ่งมาเพิ่มเรื่อยๆ จนเฮาต้องฉันเพลอีกมื้อหนึ่ง เขาจึงกราบลาเฮากลับไป มาอยู่เที่ยวนี้ เฮาก็มาโปรดเมตตา ให้บริวารที่ยังหลง บ่ทันได้ไปเกิด สิได้ไปเกิด เพราะอาตมาสิบ่มาเกิดอีกละ ภพสุดท้ายเฮาเลยเด้อ เฮาบ่เอาบุญบ่เอาบาปละ แต่เฮานี้เกิดอยู่อุบลราชธานี หลายกว่าทุกที่ เที่ยวเกิดเที่ยวตายอยู่อุบลหลายคักๆเด้อ โอวาทธรรมหลวงปู่แสง ญาณวโร วัดป่าดงสว่างธรรม บ้านดงสว่าง ตำบลโคกนาโก อำเภอป่าติ้ว จังหวัดยโสธร และนี่คือเรื่องราวดีๆที่นำมาฝากกันในวันนี้ ถ้าฟังแล้วมีประโยชน์ โปรดส่งต่อเพื่อเป็นธรรมทาน การให้ธรรมะย่อมชนะการให้ทั้งปวง อย่าลืมกดติดตามช่องเพื่อนเสียง By ดาว เพื่อไม่พลาดเรื่องราวดีๆในครั้งต่อไปค่ะ